หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้วันพระวันมาฆบูชาภาคอีสานเฮายามมื้อแลงก็สิไปไต่เทียนไต่หยังเวียนเทียนเนาะจุดธูปจุดเทียนให้ธาตุพ่อใหญ่แม่ใหญ่บรรพบุรุษของเฮาอย่าลืมเด้อมื้อนี้ยายก็สิไปทำบุญปล่อยนกไหว้พระอืมไปทำบุญปล่อยนกไหว้พระยามมื้อแลงก็สิไปไต่ธูปไต่เทียนเออวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยายคาดว่าสายด่วนมันจะมาประมาณบ่ายสองเออถ้ามาบ่ายสองบัดยายจะเฮ็ดจังไดอ่า เอฟ ซี ใน YouTube ของยายจังสิเห็นบานยายคิดจังไดมาลงคลิปบ่ทันเด้เอาจังซี่ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดอยากอ่าเข้ามารับแนวทางอยู่นำบ้านยายก็สามารถติดต่อมาได้เด้อ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด สอง เก้า เจ็ด อันนี้คือเบอร์ไลน์ยายทักไลน์มาเด้อทักไลน์มาทักไลน์มาจังสิได้เข้ากลุ่มรับแนวทางเอาทุกคนเฮงๆปังๆเด้อเฮงๆปังๆ